สวัสดีครับพบกันเป็นประจำกับรายการพระดีเกจิดังกับผมอนุชาทรงศิรินะครับ มีพิธีพุทธาเทวาภิเษกวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัฒน์ เขาต่าง นะตั้งหน้าตั้งตารอกันอยู่นะครับเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับเราไล่เรียงกันหน่อยนะฮะไล่เรียงกันหน่อยเพื่อจะได้ให้ท่านที่เข้ามารับชมจะได้เห็นภาพนะฮะ ให้เห็นภาพว่าเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยนะมันเกิดอะไรขึ้นจนถึงจนถึงวันนี้นะครับนะเราจะไล่เรียงให้ให้ท่านเห็นภาพเป็นระยะระยะนะครับสำหรับนะการอัปเดตข่าวสารในวงการแบบนี้นะครับเราจะได้เห็นความเคลื่อนไหวของนะของเกจิแล้วของวัตถุมงคลด้วยเมื่อปลายปีนะครับนะเมื่อปลายปีเนี่ย วัตถุมงคลของหลวงพ่อพัฒน์จริงๆเนี่ยชุดเนี้ยนะชุดที่เสกวันเนี้ยนะครับมีบางรุ่นเนี่ยต้องเสกนะต้องเสกประมาณปลายปี นะปลายปีนะครับคือใกล้จะใกล้จะสิ้นปีเนี่ยนะครับปรากฏว่าเป็นอย่างนี้นะครับนะใกล้ช่วงปลายปีเนี่ยหลวงพ่อพัฒน์พอดีว่า โควิดมาพอดี นะมาพอดีแล้วก็ หลวงพ่อพัฒน์ทางคณะศิษยานุศิษย์ก็เป็นห่วงเรื่องการระบาดเรื่องอะไรแบบนี้ก็เลยประกาศนะฮะประกาศปิดวัดแล้วก็มีลายเซ็นของหลวงพ่อพัฒน์ปิดวัดเป็นการชั่วคราวนะฮะนะปิดมาตั้งแต่ปลายปีจนถึงกลางเดือนมกรา นะครับแล้วก็มีการประกาศออกมาปลายๆนะ กลางกลางเดือนมกราเนี่ยแหละว่าวันที่สอง นะวันที่สองจะเปิดอย่างเป็นทางการนะครับนะสองกุมภาเปิดอย่างเป็นทางการเหมือนกำหนดเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลย นะกำหนดเป๊ะเลยนะก็คือว่า พอสองกุมภาเนี่ยนะเกิดอะไรขึ้นครับโอ้โห เสกพระทั้งหมดเนี่ย น่าจะเกินสิบ สิบหกรุ่น นะน่าจะเกินนะครับหรือว่าอยู่ราวๆเนี้ยแหละ สิบห้าถึงสิบหกรุ่น วันนี้ถือว่าเป็นการเสกใหญ่ รวม นะครับเสกใหญ่รวม นะก็หลวงพ่อพัฒน์นั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกวันนี้ก็มีพิธีที่วัดห้วยด้วนหรือวัดทานทหารนะครับนะดูมาดูไล่เรียงกันหน่อยว่า นะครับมีรุ่นอะไรกันบ้างนะรุ่นอะไรกันบ้างที่เขาลงไว้นะฮะ ที่เขาลงไว้เนี่ยมีรุ่นอะไรกันบ้างแต่ว่า ผมไม่รู้ว่านะไม่รู้ว่าที่ลงไว้เนี่ย จะผ่านการเสกแบบวาระสุดท้ายหรือเปล่าหรือจะมีการเสกอีกหรือว่ายังไงฮะนะหรือว่าเสกเสกเรียบร้อยแล้วแต่ที่เขาลงไว้นะฮะที่เขาลงไว้ที่เสกเนี่ยก็มี นะมีรุ่น นะรวยที่หนึ่ง นะแล้วก็รุ่นมังกรบันดาลทรัพย์ รุ่นรวยชนะโชค เสกนำเลิกอ๋อรวยชนะโชคนี่ก็เสกนำเลิกนะครับอาจจะต้องมีเสกอีกนะครับรุ่นหงมังกร รุ่นพ่อให้รวยเก้าเก้าจกบาทรุ่นรวยพันล้านรุ่นเสมาสมปรารถนารุ่นรวยทันใจรุ่นรวยเหลือล้นรุ่นเศรษฐีมหาอำนาจรุ่นพยัคฆ์อัคคีรุ่นพยัคฆ์มหาเศรษฐีเก้าเก้ารุ่นรวยเหนือเมฆ เสกนะแล้วก็รุ่น บูชาครูรุ่นสร้างบารมีนี่ฮะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะที่มีเข้าพิธี นะ พุทธาเทวาภิเษกคือรับศักราชใหม่แหละ นะจะบอกว่ารับศักราชใหม่ก็ว่าได้เพราะอะไรถึงรับศักราชใหม่ มันผ่านมานะผ่านมาเดือนหนึ่งแล้วเนี่ยนะหลวงพ่อพัดเพิ่งเปิดอย่างเป็นทางการนะฮะที่มีการเสกเนี่ยที่ผ่านมาก็มีนะมีเสกเล็กเสกน้อยอยู่นะเสกเล็กเสกน้อยก็มีที่เสกเดี่ยวเนี่ยนะครับก็มีเสกแต่ว่าที่จัดรวมเนี่ย ที่รวมแล้วเสกเนี่ยวันนี้นะครับก็เสกไปแล้วท่านก็ได้เห็นภาพบรรยากาศหรืออะไรไปแล้วนะครับ หลวงพ่อพัด นะมาดูนิดหนึ่งนะฮะเขาบอกว่าวัตถุมงคลหลวงพ่อพัดเนี่ย จะอืดและซา หลายๆรุ่นผมมองว่าก็ยังมีกระแสพอไปได้อยู่นะครับก็ยังมีคนบูชาอยู่แต่ว่าเขาจะเลือกเลือกพิมพ์เลือกรุ่นเลือกของ นะ ก็เท่าที่เห็นเนี่ยนะบางรุ่นถ้าราคาเบาๆหรืออะไรเนี่ยนะครับสวยๆเขาก็เอาอย่างเบี้ยแก้อย่างเงี้ย นะเบี้ยแก้เนี่ยเบี้ยแก้หลวงพ่อพัดก็มีคนสนใจเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะ แล้วก็วัตถุมงคลต่างๆของหลวงพ่อพัด นี่ก็เป็นการบ่งบอกได้ถึงว่าหลวงพ่อพัดก็ยังมี นะยังมีกระแสอยู่ ส่วนของหลวง นะหลวงปู่บุญมานะหลวงปู่บุญมาก็ถ้าดูจากกระแสนะครับกระแสที่ออกตัวแรกๆเนี่ยแรงพอสมควรทีเดียว แต่พอหลวงพ่อพัดขยับเนี่ย ไม่รู้สะเทือนหรือเปล่านะ ไม่รู้สะเทือนหรือเปล่าแต่ที่รู้ๆก็คือว่าพอหลวงพ่อพัดขยับเนี่ย เหมือนเหมือนหลวงปู่บุญมาที่ขออนุญาตจัดสร้างกันดูเหมือนจะ ดูเหมือนจะแผ่วๆลงฮะ นะดูเหมือนจะแผ่วๆลง คือตอนแรกเนี่ยเขาคิดกันอย่างเนี้ยนะครับว่าการที่หลวงพ่อพัด ประกาศปิดวัดเนี่ย นะก็ยังไม่รู้เลยว่าท่านเนี่ยจะเปิดและเสกเมื่อไหร่แล้วจะได้เสกกันวันไหนอย่างไรเนี่ยนะครับ ก็ยังไม่แน่ไม่นอน ก็เลยเฮโลกันไปขออนุญาตหลวงปู่บุญมาจัดสร้างวัตถุมงคล พอเฮโลไปเนี่ย จากหนึ่งอาทิตย์เนี่ยห้าสิบรุ่นผ่านนะครับนั่นหนึ่งอาทิตย์เนี่ยห้าสิบกว่ารุ่นพอเดือนหนึ่งเนี่ยเป็นร้อยรุ่นเลยทีนี้ แล้วก็มีบางรุ่นเนี่ยก็เปิดสั่งจองออกมาเปิดแต่มีบางรุ่น บางรุ่นเนี่ยโยนกระแสออกมาก่อนเปิดสั่งจองในหมู่แคบๆก่อนลองเปิดดูปรากฏว่า อย่างของหลวงพ่อพัด ที่เคยลองเปิดเนี่ยนะอย่างกระแสไปลองเปิดปุ๊บมีเสียงตอบรับเข้ามาโอเคอยู่แต่ของหลวงปู่บุญมาพอโยนกระแสไปปุ๊บเงียบกิ๊บ นะบางรุ่นนะฮะเงียบกิ๊บเลยทำให้ ได้ข่าวมาว่ามีหลายรุ่นที่ขออนุญาตจัดสร้างไว้ แต่มีสิทธิ์ที่จะไม่สร้าง นะมีสิทธิ์ที่จะไม่สร้าง นะคือข่าวมาอย่างนั้นฮะ แต่ผมก็ไม่รู้นะนะไม่รู้ว่าเขาจะสร้างไม่สร้างอย่างไรก็ลองไล่เรียงชื่อกันดูนะฮะ ไล่เรียงชื่อที่ที่เขามีออกมานะชื่อแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นละรุ่นมีรุ่นไหนที่สร้างแล้วบ้างก็ติ๊ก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 รุ่นไหนที่ยังไม่เปิดจองนะขออนุญาตแล้วยังไม่เปิดจองก็ลองติ๊กติ๊กดูนะครับท่านจะรู้ว่ารุ่นไหน ที่เขาเปิดนะเปิดจองอยู่แล้วกระแสเป็นยังไง นะดูแล้วเนี่ยถ้าฟังจากกระแสแล้ว แม่นะครับจริงๆเนี่ยวัตถุมงคลเดี๋ยวนี้นะฮะปัจจุบันเนี่ย มันจะรู้กระแสได้ได้ไวมากฮะง่ายมากเลยแป๊บเดียวเองถ้าพระมีกระแสนะแป๊บเดียวจะรู้รุ่นหนึ่งเนี่ยพอพอโยนออกมาปุ๊บเนี่ยนะฮะโยนออกมาแล้วก็เปิดสั่งจองเนี่ยแป๊บเดียวจะรู้เลยว่ารุ่นนี้จะไปไม่ไปไปไม่ไปไม่ต้องรอเป็นอาทิตย์ไม่ต้องรอเป็นอาทิตย์เป็นเดือนนะ ไม่ต้องรอเป็นอาทิตย์เป็นเดือนว่าเอ๊ะกระแสจะไปหรือไม่อย่างไรแต่ถ้ามีการรอเป็นอาทิตย์ นะเป็นเดือนอย่างเงี้ย ผมว่าอันเนี้ยต้องคิดหนักหน่อยแล้วล่ะว่า จะมานะกระแสจะมาจริงหรือไม่อย่างไรนะครับนะก็ของหลวงปู่บุญมาก็ลองดูฮะ นะลองดูแล้วแล้วไปไปมามาเนี่ย มันเหมือนกับมีกระแสเบียดเข้ามา กระแสเบียดเข้ามากระแสอะไรฮะตอนแรกเนี่ยนะครับที่มันมีกระแสมาเนี่ยนะฮะกระแสมาจริงๆเนี่ยก็คือของหลวงปู่บุญมาเนี่ยกระแสมานะพอกระแสมามันโดนกระแสเบียดก็คือว่ามีข่าวว่า หลวงพ่อทองนะหลวงพ่อทองมาก็เลยมีกระแสเบียดออกมากลายมามาเป็นหลวงพ่อทอง คนก็มามาขยับหลวงพ่อทองกัน นะครับ ขยับหลวงพ่อทองกัน พอขยับหลวงพ่อทองยังไม่เท่าไหร่เองนะครับมันมีข่าว มีข่าวผู้หญิงไปขับรถตกน้ำเกิดอุบัติเหตุนะครับแล้วก็ไปนอนอยู่ในรถ นะ เจ็ดชั่วโมงอยู่ในรถเนี่ยเจ็ดชั่วโมงแล้วเป็นข่าวตอนนี้เนี่ย ตอนนี้มีนักสะสมชาวจีนนะครับแปลเป็นภาษาจีนแล้ว แล้วประชาสัมพันธ์ออกไปนะครับตอนนี้ฮะนะผมดูแล้วมีมีนักสะสมชาวจีนเนี่ยแปลเรื่องนี้นะครับเรื่องที่ผู้หญิงตกน้ำเนี่ย นะขับรถ ขับรถแล้วเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ตกลงน้ำเนี่ย เขาได้เขาได้ข่าวสองข่าวในขณะเดียวกันที่เขาจะเขาจะรายงานเป็นภาษาจีนเลยสองข่าวยังไงฮะ เรื่องเดียวกันแต่แบ่งเป็นสองสอง section เป็นสองข่าวเรื่องเดียวกันก็คือว่า เรื่องเรื่องแรกก็คือ เขาขับรถเนี่ยเกิดอุบัติเหตุ เห็นว่ามีตัวตัวเงินตัวทองวิ่งตัดหน้าหรือไงเนี่ยนะครับที่เป็นข่าวที่ออกมาในลักษณะอย่างนั้นแล้วปรากฏว่าเขาขับแล้วก็หลบหลบแล้วเขาก็ลงไปในคลองนะพอลงไปในคลองเนี่ยเขาแช่อยู่ในน้ำเนี่ยนะครับน้ำมีปิ่มๆอยู่เนี่ยเอาแค่หายใจเนี่ย เจ็ดชั่วโมงมีปิงเปิงอะไรเกาะกัดเต็มไปหมดเลยนะเจ็ดชั่วโมงแต่ปรากฏว่าในคอเขาแขวนเหรียญ นะเหรียญ พญาเต่าของหลวงปู่หลิว รุ่นที่วัดไร่แตงทองจัดสร้างเนี่ยนะครับคือไม่เก่ามาก อันนี้ อันนี้เป็น section แรกที่เขาพูดถึงนะครับว่า ผู้หญิงคนนี้รอดตายราวปาฏิหาริย์เพราะเหรียญ พญาเต่าเรือนเนี่ยช่วย ทีนี้ว่าข่าวเนี่ยมันเหมือนข่าวซ้ำซ้อน ซ้ำซ้อนกระแสเข้ามาอีกครั้งหนึ่งก็คือว่า รถเนี่ยทะเบียนเก้าเก้าเจ็ด นะทะเบียนเก้าเก้าเจ็ด คนที่เห็นก็แห่ไปซื้อเก้าเจ็ดกันเยอะเลย นะแห่ไปซื้อเก้าเจ็ดปรากฏว่าเลขมันออกเก้าเจ็ดมาก็กลายเป็นว่า กลายเป็นว่า เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นสองนะมันเป็นสองขยักขึ้นมาทันทีเลยนะเป็นสองขยักขึ้นมาทันทีขยักแรกก็คือเหรียญช่วยทำให้แคล้วคลาดปลอดภัย ขยักที่สองก็คือเหรียญช่วยทำให้มีโชคมีลาภด้วย ก็เลยกลายเป็นการไปแปลเป็นสองสองอย่างในขณะเดียวกันก็เลยทำให้ตอนนี้เนี่ยมีนักสะสมชาวจีนนะครับแปลเป็นภาษาจีนในอุบัติเหตุทั้งสองเหตุการณ์นี้นะครับ ทั้งสองเหตุการณ์นี้ทั้งเรื่องของตัวเลขด้วยเรื่องของการรอดตายราวปาฏิหาริย์ด้วย แล้วเลขเนี่ยเวลาเขาพูดเขาให้สัมภาษณ์เนี่ย เขาก็บอกว่านอนอยู่ในน้ำเจ็ดชั่วโมง มันไปสอดคล้องกับตัวเลขที่อยู่กับรถทะเบียนรถก็คือเก้าเก้าเจ็ด แล้วก็ ดันออกเลขเก้าเจ็ดมาอีก ก็เลยกลายเป็นเรื่องของโชคลาภแล้วเขาบอกว่าถูกกันเยอะเลย นี่ เลยทำให้กระแสของ พญาเต่าเรือนเหรียญพญาเต่าเรือนมีมาในขณะนี้ด้วยนะครับ มีมาในขณะนี้ด้วยก็คือว่ามีนักสะสมเนี่ยนะมีการถามหาเช่าบูชาเหรียญพญาเต่าเรือนกันอยู่ในช่วงนี้ มีการถามหาเช่ากันอยู่ เหรียญพญาเต่าเรือนที่เกจิต่างๆสร้างก็มีคนเริ่มขยับไปเช่าบูชาเหรียญพญาเต่าเรือนกันด้วย นี่ก็คือหนึ่งในกระแสที่เข้ามาในขณะที่เกจิกำลังเปิดจองวัตถุมงคลกัน กลายเป็นว่าเหมือนดึงกลับไปหา หาของเก่ายังไงไม่รู้นะในขณะที่กำลังเปิดจองนะแต่ประสบการณ์กลับดึงให้กลับไปหาของเก่าอะฮะ กลับไปหาเหรียญหลวงปู่หลิวกลับไปหาวัตถุมงคลนะของเกจิที่เป็น ที่เป็นเหรียญพญาเต่าเรือนที่เสกไว้แล้วทำไว้แล้ว นี่ก็คือกระแสที่ที่กลับมาหานะกลับมาหาวัตถุมงคลรุ่นนี้แต่ถ้ามาดูเรื่องของ เรื่องของเกจิ นะครับน้ำหนักตอนนี้ยังไงก็ยังอยู่ที่หลวงพ่อพัด ก็เหมือนที่บอกฮะ ก็เหมือนที่บอกว่า หลวงปู่บุญมานะครับจังหวะของหลวงปู่บุญมาเนี่ยของยังไม่ออกฮะ แต่หลวงพ่อพัดเนี่ยตอนนี้นะพอผ่านพิธีของออกเยอะเลยฮะพอของออกเนี่ยผมว่านักสร้างเองหรือคนที่เขาทำเขาก็ต้องทำประชาสัมพันธ์แล้วก็มีการบอกต่อกันอะไรกันผมว่านะหลวงพ่อพัดก็ยังกบ ยังกบเรื่องราวของเกจิองค์อื่นอยู่นะถ้าพูดถึงในออนไลน์เนี่ยนะพอวัตถุมงคลเขาผ่านพิธีวันนี้เนี่ยเดี๋ยวยังไงเขาก็ต้องลงโพสต์ เขาก็ต้องเอาพระมาโพสต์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 กระแสของหลวงพ่อพัดยังไงก็กลบ กระแสของหลวงปู่บุญมา อีกนะครับอีกระยะหนึ่งเลยอ่ะ อีกระยะหนึ่งเลยอ่ะนะครับเพราะว่ามันเยอะเลยหลายรุ่นเลยนะที่เสกวันนี้ก็ประมาณสิบหกรุ่นสิบหกรุ่นเนี่ย ผมเชื่อว่าสายของแต่ละสายเนี่ยเขาก็มีกลุ่มของเขาเขาก็ต้องนะโพสต์ลงนะโพสต์ลงเขาก็ต้องให้ให้พรรคพวกกันช่วยแชร์ช่วยโพสต์ยังไงซะก็ยังเป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัดเต็มออนไลน์อยู่ฮะยังกระจายอยู่ทั่วออนไลน์เพราะว่าของหลวงปู่บุญมายังไม่ขยับที่เป็นเหรียญออกมาส่วนใหญ่ก็จะเป็นลายเส้นเป็นนะเป็นใบอะไรต่างๆอยู่นะที่เป็นเหรียญจริงๆเนี่ยก็ยังไม่เห็นนั้นกระแสก็ยังเทมาหาหลวงพ่อพัดอยู่ดีครับตอนเนี้ย ยังไงก็ก็เป็นเป็นนะเป็นประโยชน์โพดผลในวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัดอยู่ดี ผมมานั่งนั่งนึกถึงคำหลวงพ่อพัด ที่ลูกศิษย์ถามว่านะหลวงพ่อนะพร้อมหรือยังหลวงพ่อบอก นะหลวงพ่อพัดบอกตอนที่ ตอนที่ท่านจะเปิดวัดเนี่ย ท่านบอกนอนนิ่งอยู่ไม่ได้แล้ว นะท่านบอกว่านอนนิ่งอยู่ไม่ได้แล้ว นะครับเหมือนเหมือนจะนะเหมือนจะบอกนัยยะสำคัญอะไรออกมาเหมือนกันว่านอนนิ่งอยู่ไม่ได้แล้วเนี่ยนะครับ เพราะว่านะถ้านิ่งอยู่เนี่ย <laughs> ผมว่านะกระแสเองหรือว่าวัตถุมงคลเองเนี่ยถ้า ถ้าวัดหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยนะครับผมว่าถ้าดึงเรื่องวัดหลวงพ่อพัฒน์ออกไปอีกสักหน่อยนะครับนะอาจจะนะหลวงพ่อพัฒน์บอกว่าตอนเนี้ยวัดเนี่ยยังไม่เปิดนะฮะยังไม่เปิดนะจะไปเปิดประมาณเดือนเมษา นะครับเดือนเมษาเนี่ยผมว่าจังหวะนี้เนี่ยจะเป็นจังหวะของ นะขององค์อื่นเลยนะจะเป็นจังหวะของของหลวงปู่บุญมาจะเป็นจังหวะขององค์ไหนก็ไม่รู้แหละนะครับต้องเป็นจังหวะขององค์อื่น เพราะว่านะหลวงพ่อพัฒน์ท่านยืดออกไปแต่นี่หลวงพ่อพัฒน์ท่านเปิดแล้วฮะนะท่านเปิดแล้วตอนนี้ก็มาเสกกันเยอะเลยนั้นกระแสในสื่อออนไลน์จริงๆเนี่ยก็ต้องเทไปหาหลวงพ่อพัฒน์อีกเหมือนเดิม นะเทไปหาหลวงพ่อพัฒน์อีกเหมือนเดิมเพราะว่าหลายคนที่สร้างพระแล้วเนี่ยนะครับวัตถุมงคลออกแล้วไม่มีใครไม่โพสต์ฮะ ไม่มีใครไม่โพสต์ไม่มีใครเก็บเงียบนะพอพระเสกนะพอพระเสกสิบหก สิบเจ็ดรุ่นนะต่างทยอยกันเก็บเงียบ ไม่มีหรอกครับไม่มีหรอกนะมันก็ต้องมีเจ้าของอ่ะนะเจ้าของรุ่นหรือเพื่อนเพื่อนจะต้องช่วยกันแชร์ช่วยเอามาโชว์เอามาอะไรนั่นกระแสก็ยังเป็นกระแสของหลวงพ่อพัฒน์อยู่ดีอ่ะถ้ากินพื้นที่สื่อนะฮะ นะกินพื้นที่สื่อเนี่ยยังไงก็เป็นของหลวงพ่อพัฒน์อยู่ดี นะองค์อื่นจะแทรกขึ้นมาก็ลำบากอ่ะ นะแทรกขึ้นมาลำบากยังไงตอนเนี้ยท่านไปดูอ่ะท่านในออนไลน์ต่างๆนะครับ Facebook นะเพจหรืออะไรเนี่ยก็จะเป็นวัตถุมงคลหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยกระจายเต็มพึดไปหมดเลย นะครับตรงนี้ถือว่านะเป็นจังหวะนะเป็นจังหวะนะมาของหลวงพ่อพัฒน์แล้วจังหวะปิดขององค์อื่นนะ นั้นโอกาสที่จะแทรกขึ้นมาเนี่ย ตอนเนี้ยลำบากเพราะว่ามันไม่อยู่นะรอยต่อมันไม่ได้นะรอยต่อมันไม่ได้นี่ถ้าถ้าหลวงพ่อพัฒน์ยืดออกไปสักหน่อยนะฮะยืดออกไปสักหน่อยคือคือถ้าทางวัดหลวงพ่อพัฒน์บอกว่านะกุมภายังไม่เปิดเนี่ยไปเปิดประมาณมีนาเมษานะฮะผมว่านะรุ่นอื่นอาจจะได้โอกาสนะหายใจหรือได้โอกาสเกิดนะฮะนะได้โอกาสเกิดก็จะมีนะมีการมาแชร์มีการมาโพสต์มีอะไรทยอยออกมาแต่ตอนนี้โอกาสเหมือนจะปิดฮะ เหมือนจะปิดไปชั่วคราวเพราะว่าในสื่อออนไลน์จริงๆเนี่ยตอนนี้ก็ต้องกระจายวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัฒน์นะนี่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปท่านจะเห็นแล้วฮะ สิบหก สิบเจ็ดรุ่นที่เสกแล้วเนี่ยท่านจะเห็นกระจายอยู่ในออนไลน์เนี่ยนะครับว่ามีพิมพ์ไหนบ้างอะไรบ้างเนี่ยกระจายอยู่ในออนไลน์ทั้งหมดเนี่ยท่านจะต้องได้เห็นนะฮะแล้วมีบางรุ่นนี่ก็เริ่มนะก็เริ่มเริ่มทยอยนะพอเริ่มทยอยจัดส่งใช่ไหมฮะพอจัดส่งปุ๊บเนี่ย คนที่ได้ไปก็ต้องถ่ายรูปลงพอถ่ายรูปลงไอ้คนที่ได้ไปก็ต้องไลฟ์สด นะประมูลไลฟ์สดก็ยังเป็นการยึดครองพื้นที่ของวัตถุมงคลหลวงพ่อพัฒน์อยู่ดีฮะ นะครับในในพื้นที่ข่าวเนี่ยกลายเป็นยึดครองด้วยวัตถุมงคลหลวงพ่อพัฒน์อยู่ดีครับนะตรงนี้นะครับผมว่ามาถูกเวลาพอดีฮะ <laughs> มาถูกเวลาพอดีนะจากเกจิที่ที่มามาเนี่ยก็เลยต้องนะต้องนะเก็บก่อนนะเก็บก่อนนะหลีกทางเขาเรียกว่าหลีกทางให้หลวงพ่อพัฒน์ก่อนนะครับ นะอุดมอาจารย์ครับในกลุ่มเลดหลวงพ่อพัฒน์ เอาอีกแล้วนะครับ <laughs> มีดราม่าอีกแล้วเหรอมีดราม่าลงภาพไม่ตรงปกช่วงนี้ขายไม่ตรงปกเยอะครับอาจารย์แต่ละกลุ่มประจานห้ามซื้อขายกับเจ้านี้ไม่น่าหาทำเลยครับอาจารย์เหรอนะครับขายไม่ตรงปกเนี่ยนะฮะ นะในกลุ่มเลดหลวงพ่อพัฒน์นะฮะมีดราม่าลงภาพไม่ตรงปกนะครับช่วงนี้ขายไม่ตรงปกเยอะครับนะฮะเนี่ยฮะก็จะมีปัญหาอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นนะก็เนี่ยแหละครับก็ลองติดตามข่าวข่าวสารดูนะครับสำหรับนะ คนที่ชื่นชอบวัตถุมงคลนะครับก็จะมีเรื่องแบบนี้เราจะได้